ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ธูเป คะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะ ภวันเตปูชิตาโสทิงกะโรเตนะทะวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสาลามิกาทานะปฏิ อุปาสกาคามาจะเทสานิคะมาจะอิสลาสันจัปปานะภูตาสุขิตาภ วันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัฐโวป ปาติกา นิยานิกังธัมมะวะลังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังทา ตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคลาสังโฆโหตุสมัค โควะอัฏฐายะ จะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัมมันสัม ธัมโมสัมเพ ปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยะนะมะธัมเมอริยปะ เวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวป วัสตุวุธิภาวายะสัตตานังสมิทะระทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระจังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะธัมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทา ทุกขัต ปัตตาจะนิทุกขาภยัปปัตตาจะนิพยาโสกัปปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวา นุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะ ทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวะ นาภิละตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโส โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิ โหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ